พื้นรองเท้าของผู้ชายคนนี้ซ่อนใบมีดคมไว้ จากนั้นเหยียบสายไฟ ใช้แรงกดลง สายไฟถูกมีดที่พื้นรองเท้า ตัดเปิดเล็กน้อยทันที ถัดจากสายไฟ คือตู้ปลายักษ์ที่อยู่ข้างบนตู้ปลานั้น คือชั้นกระจกบนชั้นสอง จากนั้นชายคนนั้นก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง ถือโอกาสเล่นบิลเลียดไปที่อัฒจันทร์แล้วค่อยๆขยับพื้นรองเท้า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเพชรเม็ดเล็กหนึ่งเม็ด จากนั้นก็ทำรอยยาวบนกระจกอย่างเงียบๆ เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ชั้นล่าง ในขณะที่คนบริกรไม่สนใจ แอบเอายาใสๆออกจากกระเป๋า ใส่ลงในแก้วอย่างเงียบๆ เมื่อคนบริกรวางแก้วไว้ข้างหน้าคนที่ชื่อห้างเกียง ดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับน้ำแข็ง ใครจะรู้ว่าเจ้าของดิสโก้แห่งนี้เป็นคนประจบสอพลอเขาหยิบขวดเหล้าไป เทให้ตัวเอง และห้างเกียงทันที แต่เขาหยิบแก้วกำลังจะเอาเข้าปากแล้วก็วางลง สิ่งนี้ทำให้เพื่อนร่วมทีมรู้สึกประหม่ามาก โชคดีที่ทั้งสองคุยกันไปได้สักพัก ในที่สุดห้างเกียงก็ยกแก้วขึ้น ดื่มหมดภายในหนึ่งอึก โอเค จากนั้นตามแผนสามนาทีต่อมา เขาจะตายในอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ไม่นานพลังของยาก็เริ่มออกฤทธิ์ ในเวลานี้ห้างเกียง รู้สึกว่าเหล้าวันนี้แรงไปหน่อย เพื่อนร่วมทีมเห็นฉากนี้ก็ถึงเวลาแล้ว จึงให้สัญญาณแก่ผู้ชายคนนั้น สัญญาณให้เริ่มดำเนินการ ชายคนนั้นได้รับสัญญาณก็ขึ้นไปบนยอดอาคาร จากนั้นลูกสนุกเกอร์จากเพดานอาคารก็ตกลงใส่พื้นกระจก ได้ยินแค่เสียงแตก ตู้ปลาก็แตกในเสี้ยววินาที พื้นกระจกกระทบตู้ปลาด้านล่าง น้ำทั้งหมดในตู้ปลาไหลลงพื้น กระจายไปยังสายไฟที่ถูกเปิดออก ขณะเดียวกันที่ห้องบอลรูมไฟก็กระพริบไม่หยุด คนข้างในกลัวมาก เป็นการหนีออกไปข้างนอกอย่างสิ้นหวัง ห้างเกียงเห็นฉากนี้ก็นั่งต่อไปไม่ได้แล้ว รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยสติที่สลึมสลือ แต่ตอนนี้มันยากสำหรับเขาที่จะยืนขึ้น มันไม่ง่ายเลย ใช้กำลังทั้งหมดเพื่อยืนขึ้น ผลก็คือเท้าเพิ่งก้าวลงบันได ก็มีอาการชาทันที ทำให้เขาล้มลงกับพื้น เกิดอะไรขึ้นที่นี่ความรู้สึกสั่นไหวนี้คืออะไร หลังจากล้มลงไปที่พื้นที่เต็มไปด้วยน้ำทั่วร่างกายของเขา นอนลงบนพื้นที่มีน้ำ กระแสไฟอันทรงพลังนี้ทั้งหมดสำหรับเขา ร่างกายได้รับการบำบัดด้วยกระแสไฟที่แรงแบบนี้ ลูกน้องเห็นเจ้านายถูกไฟฟ้าช็อตจนกลายเป็นสีม่วงแบบนั้น ทุกคนหันกลับมา แต่ก็ไม่มีใครคิดถึงการปิดสวิตช์ไฟเลย สุดท้ายห้างเกียงก็ถูกไฟฟ้าช็อตตาย แข็งไปทั้งตัว ไปหาปู่ย่าตายายทันที และคนที่วางแผนอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือพยาบาลนิรนามคนหนึ่งไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งของรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ตามหลังกัน เพื่อให้เป้าหมายไม่สงสัย ตายไปโดยไม่คาดคิดเป้าหมายต่อไปของเธอ คือคนญี่ปุ่นในโรงพยาบาลแห่งนี้ พยาบาลแอบเอาก้อนน้ำตาล ซุกใต้ช่องประตูที่บันได จากนั้นย้ายขวดของเหลวข้างๆ ปรับเหล็กเส้นไปทางหน้าต่างจากนั้นเอาแอลกอฮอล์ทั้งกล่อง ตั้งใจวางมันเป็นแนวนอน ดึงรถเข็นเครื่องมือแพทย์ วางมันไว้ในโถงทางเดินเพื่อให้ทางเดินแคบลง เช่นนั้นเมื่อทหารผ่านไป มีโอกาสที่จะทำแอลกอฮอล์หก จากนั้นพยาบาลก็เข้ามาในห้อง ทั้งห้องเต็มไปด้วยทหารญี่ปุ่น หมอกำลังถือขวด น้ำกลั่นฆ่าเชื้อเข้มข้น แต่เมื่อเขาเปิดออก ทันใดนั้นหม้ออัดแรงดันก็พ่นควันใส่แว่นตาของเขา ตอนนี้พยาบาลเอาแว่นไปอย่างสะดวกคุณหมอทำงานหนักแล้ว ให้ฉันเช็ดมันให้คุณ จากนั้นก็ฉวยโอกาสลงมือ หมอถือขวดยาสลบ หมอสายตาสั้นคนนี้ไม่ต้องสงสัยเลย เทยาสลบลงไป ในหม้อความดันฆ่าเชื้อที่เต็มไปด้วยเข็มฉีดยาตอนนี้พยาบาลถือขวดน้ำกลั่นไปที่โถงทางเดินทำขวดน้ำกลั่นหกอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าน้ำกลั่นไหลลงมาตามผนังไม่นานก็ไหลไปถึงประตูตอนนี้ก็น้ำตาลค่อยๆละลายจากนั้นพยาบาลก็เข้าไปในห้องควบคุมดึงสวิตช์หลักในโรงพยาบาลลงจากนั้นหยดน้ำเล็กน้อยใส่ฟิวส์ทั้งหมดก่อนจากไปก็คลายสลักที่ด้านหนึ่งของไฟไม่นานก็มีทหารมาที่ห้องควบคุมตรวจสอบสาเหตุของไฟฟ้าขัดข้องทันทีที่เขากดสวิตช์ฟิวส์ทั้งหมดก็ไหม้ทันทีบูม บูมตอนนี้ก้อนน้ำตาลที่อยู่ใต้ประตูก็ละลายจนเหลือครึ่งหนึ่งพอดีประตูสูญเสียแรงต้านทันทีเปิดอัตโนมัติพอดีก่อนหน้านี้พยาบาลปรับเสาน้ำไปทางหน้าต่างทันทีที่หน้าต่างพังหม้อความดันก็ล้มลงภายในความดันเพิ่มขึ้นได้ยินแค่เสียงระเบิดหนึ่งครั้งฝาหม้อก็หลุดออกเข็มในยาสลบก็พุ่งออกมาเหมือนพายุเฮอริเคนยิงใส่ทหาร จู่ๆทหารทั้งหมดก็เหมือนถูกขนเม่นยิงใส่กรีดร้อง
咱们顿时全给扎成了豪猪，哀嚎惨叫，那是嗷。
ฮี่ฮี่ มืดอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาตื่นตระหนกวิ่งออกจากห้องก็บังเอิญทำถังแอลกอฮอล์หกถังแอลกอฮอล์ในโถงทางเดินทำให้เกิดคลื่นแอลกอฮอล์กระจายไปทั่วในขณะนี้เจ้าหน้าที่ชั้นสูงก็ตะโกนขึ้นทั้งหมดห้ามขยับเขยื้อนจากนั้นนั่งยองๆแต่แอลกอฮอล์มาลองชิมดูมันคือแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ทุกคนระวังใครจะรู้ว่าตอนนี้ทหารที่ตรวจสอบไฟฟ้าในห้องควบคุมวิ่งถือตะเกียงน้ำมันมาพันเอกเห็นฉากนี้กัดฟันโกรธเพราะไฟขาดไปหนึ่งหลอดตะเกียงน้ำมันตกลงพื้นโถงทางเดินก็ลุกเป็นไฟทันทีทหารถูกเผาร้องไห้เรียกพ่อแม่กรีดร้องและร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวดคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็คือพยาบาลที่สงบมากคนนี้ออกจากโรงพยาบาลผู้หญิงดีดหลอดแก้วใช้มือหักปลายหลอดแก้วใช้เพนิซิลลินทาที่ชายเสื้อจากนั้นก็เป่าเล็กน้อยให้มันแห้งเร็วขึ้นเมื่อทำเสร็จก็เอาเสื้อใส่กลับเข้าไปในเข้าตู้ออกไปอย่างสงบใช้เวลาที่ไม่มีใครอยู่รอบตัวโยนหลอดแก้วเปล่าลงถังขยะหลังจากนั้นก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลต่อไปเธอทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรมันอยู่ในเวลาของอุบัติเหตุเพื่อให้คนญี่ปุ่นคนนี้ตายโดยไม่คาดคิดเพราะจินเยเว่ไม่เพียงแต่เป็นพยาบาลแต่ยังเป็นคนที่คล่องแคล่วในวิชาคณิตศาสตร์มากผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตอุบัติเหตุสองวันที่ผ่านมาในการทดสอบครั้งหนึ่งเธอก็ค้นพบกระบวนการนี้พันเอกคนนี้แพ้ยาเพนิซิลลินจนกระทั่งสองวันต่อมาลูกวัวแก่ที่น่าสงสารตัวนี้จะใส่เสื้อผ้าธรรมดาเข้าร่วมการประชุมครั้งสำคัญของกองทัพญี่ปุ่นเขาจึงบอกร้านตัดเสื้อตัดให้หนึ่งชุดดังนั้นจินเยเว่จึงคิดขึ้นมาทันที โดยใช้ประโยชน์จากการแพ้เพื่อฆ่าเขาแต่เพนิซิลลินโรงพยาบาลควบคุมอย่างเข้มงวดทุกครั้งที่ใช้ต้องเช็คลงทะเบียนกับคนญี่ปุ่นแฟนหนุ่มเห็นจินเยเว่หน้าบึ้งทั้งวันรู้ว่าจินเยเว่เพราะเพื่อช่วยเพื่อนต้องการเพนิซิลลินอย่างเร่งด่วนเขาจึงเสี่ยงชีวิตของตัวเองขโมยเพนิซิลลินไปสองสามขวดเขาไม่รู้ว่าจินเยเว่จะเอายานี้ไปฆ่าคนญี่ปุ่นคนนั้นจากนั้นเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนของเธอจึงพาเขาไปร้านตัดเสื้อบอกว่าอยากทำชุดให้เขา และร้านไหนที่เธอเลือกก็คือที่เดียวกันกับพันเอกของญี่ปุ่นที่สั่งตัดเสื้อผ้า จินเยเว่ก็เลยใช้ประโยชน์จากช่างตัดเสื้อฉวยโอกาสขณะที่เขาวัดไซส์แฟนเธอ แอบเข้าไปในห้องเก็บของ พบชุดพร้อมป้ายชื่อพันเอกคนนั้น ชุดสูทสีดำ เธอค่อยๆเอา เพนิซิลลินที่เตรียมไว้ออกมา ทาที่ชายเสื้อ จากนั้นโยนขวดยาเปล่าทิ้งไป เก็บเสื้อผ้ากลับเข้าตู้ จากนั้นก็ออกจากร้านตัดเสื้อใจเย็นแฟนเธอ กับแฟนอย่างใจเย็นสองหลังจากนั้นเมื่อพันเอกใส่ชุดนี้ไปประชุม อาจเป็นเพราะแผลที่คอยังไม่หายดีทำให้ต้องใส่ผ้าพันแผลทำให้กระดุมที่คอ ไม่สามารถติดได้จึงโกรธ เขาฉีกผ้าพันแผลออก รอให้การประชุมสิ้นสุดค่อยพันใหม่ก็ได้ แต่เขาไม่รู้การกระทำนี้ทำให้ตัวเอง มีอาการแพ้เพนิซิลลินอยู่ที่ขอบคอเสื้อ สัมผัสกับบาดแผลได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ชีวิตเล็กๆของเขาเริ่มนับถอยหลัง ไม่นานเขาก็รู้สึกว่า หายใจแทบไม่ออก หายใจลำบาก จากนั้นคอก็ตึง ตาเบิกกว้าง ล้มลงกับพื้น รอจนทหารพาเขาไปโรงพยาบาล เขาเป็นอย่างไรบ้าง ตายแล้ว